สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชุดาพร จำนงค์ถ้อยค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลธิชา อยู่เจริญ ชั้นม.6/2 เลขที่ 12 ค่ะ ที่มาและแนวคิดของการสร้างนวัตกรรม ความคิดเริ่มจาก อยากให้นักเรียนหรือคุณครูที่กำลังเรียน หรือกำลังหาสื่อการเรียนการสอน เกี่ยวกับเรื่องสระในภาษาไทย ให้หันมาเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ โดยที่ไม่ต้องเปิดหนังสือเรียน และเป็นที่น่าสนใจแนวสร้างสรรค์มากกว่าการเรียนในรูปแบบเดิม
วัตถุประสงค์การสร้างนวัตกรรม 1. เพื่อการเรียนที่เข้ากับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น 2. เพื่อสร้างความน่าสนใจแก่ผู้เรียน 3. เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกี่ยวกับสระมากยิ่งขึ้น 4. เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนการสอนจากรูปแบบเดิมค่ะ
สระในภาษาไทย มีทั้ง12ตัว ต้องจำให้ได้ทุกตัว ทั้ง12ตัวสระของไทย สระอะสระอาสระอีในลองท่องสิจะจำได้ไหม สระอีสระอึนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าอ่านต่างกัน สระอือสระอุและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระแอะและสระเอ แม่แม่แม่สระเอสีนั่นสระโอสระโอก็สำคัญจำกันให้มั่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจ สระเอียสระเอียท่องไว้จำกันได้ไหมสระเอือสระเอือ ต่อมาก็สระเออ สระเออเธอคงจำได้ สระอำและสระไอไม้ม้วนไม้มาลายจะเขียนต่างกัน สระเอาตัวลือและลือ ก็ถือเป็นตัวสระ ลือและลือก็เช่นกันนะ เห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายได้